สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะ มาลอง ขึ้นโปรเจกต์ Flutter 2 นะครับ ทั้งส่วนของ Mobile App แล้วก็ Web App นะครับ ว่า ตัว Flutter 2 เนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ จะขึ้นโปรเจกต์ยังไงนะฮะ โอเค เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Flutter ขอเช็คนิดหนึ่งนะครับ ผมพิมพ์ Flutter Doctor นะครับ เพื่อตรวจดูว่าตอนนี้เครื่องผมใช้ Flutter เวอร์ชัน 2.2.1 นะครับ แล้วก็ผมมีตัว Android SDK API Level 30 นะน่าจะเป็น Android 10 11แถวนี้นะครับ มีตัว Google Chrome นะ Dev2 ลงมาแล้ว นะครับ แล้วก็ Android Studio นะฮะ VS Code มีการ connect ตัวอุปกรณ์ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมเปิด emulator ไว้อย่างนี้ด้วยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตขึ้นโปรเจกต์เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน path ไปที่ ไดนี้นะครับ path ผมอยู่นี่นะฮะ นะครับ ผมจะขึ้นโปรเจกต์ไว้ที่นี่นะครับ Flutter นะครับ create ผมจะชื่อโปรเจกต์ว่า Flutter 2 Demo แล้วกันนะครับ นี่คือชื่อโปรเจกต์ที่ผมจะ ทดสอบนะครับ โอเค โอเคนะครับ ผมเปิดเข้า VS Code นะฮะ นะฮะ ตอนนี้ตัว Project Flutter ผมขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ผมขอดูหน้า main.dart นิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ดูก็จะเรียบร้อยดีนะครับ จากนั้นนะฮะผมลองทดสอบรันดูนะครับ ตอนนี้ผมมี การ start emulator ไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ รันขึ้น emulator ดูก่อนนะครับว่า work ไหมนะครับ ผมไปเมนู run แล้วก็ start debugging นะครับ โอเคครับ ตอนนี้รันบนตัว emulator นะครับ ก็คือรันบนตัว Android ได้เรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาต stop ไปนะครับ ทีนี้ตัว Flutter เวอร์ชัน2 นะครับ จะรองรับการทำบนเว็บด้วยนะฮะ ทีนี้ตัว Flutter 2 นั้นสามารถรันบนเว็บได้ด้วยนะครับ สังเกตว่าจะมีโฟลเดอร์เว็บปรากฏขึ้นมาเลยณตรงนี้นะครับ แสดงว่า เราสามารถทดสอบนะฮะรัน Flutter 2 บนเว็บได้นะครับ จากนั้นผมลองเลือกไปที่มุมล่างขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว device เป็น Google Chrome นะฮะ ก็คือ Chrome Web ตรงนี้นะฮะ โอเค ผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น Chrome Web เป็นตัว default แล้ว จากนั้นผมลองไปที่เมนูไฟล์แล้วก็ run start debugging นะครับ เพื่อทดสอบ run แล้ว start debugging นะครับ เพื่อลอง run ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะ รันขึ้นมาเป็นลักษณะของ web app เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง config อะไรเพิ่มเลยนะครับ สามารถรันเว็บได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ตอนนี้ก็เห็นว่าตัว Flutter นะครับรันขึ้นมาบนเว็บเบราว์เซอร์เลยนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแน่เรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวผมลองแก้โค้ดดูนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นผมจะลองเปลี่ยนสีนะ ผมจะลองเปลี่ยนสีนะ โอเคนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอจัดหน้าจอให้มันเห็นชัดๆนะครับ โอเคครับ ผมจะลองเปลี่ยนสีตัวธีมนะครับ ผมจะเปลี่ยนสีธีมเป็นสีเขียวนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะ hot reload นะครับ ผมเปลี่ยน title เป็นFlutter 2 demo นะครับ เห็นนะฮะจะเป็นคำว่า Flutter 2 demo นะครับ ผมลองมาเปลี่ยนข้อความตรงบริเวณนี้นะฮะ บริเวณนี้ผมลองเปลี่ยน อยู่ตรงไหนฮะข้อความ นี่นะฮะ <laughs> ตรงนี้นะครับ ลองกดปุ่มด้านล่างเพิ่มจำนวนที่ต้องการนะฮะเราเปลี่ยนเป็นไทยดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้ ผมลองเปลี่ยนฟอนต์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวเลขตัวนี้ผมจะลองใส่เป็น headline เป็น 1 นะครับ เห็นไหมตัวเลขใหญ่ขึ้นนะครับได้ปุ่มสีเขียวหาเรียบร้อยนะฮะ นี่คือการรันบนเว็บได้นะครับ ผม stop ก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะลอง build ตัวโปรเจกต์นี้นะครับ ขึ้นไปใช้งานจริงนะครับ ว่าเอ๊ะเราจะ build เป็นเว็บได้ยังไงนะครับ ต่อไปนะฮะผมจะมาที่แท็บ Terminal ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นผมจะ build นะครับ โดยใช้คำสั่งที่ชื่อว่า flutter build นะครับ flutter web แล้วก็ตัวที่ flutter build web นะฮะ flutter เว้นวรรค build เว้นวรรค web นะฮะ enter นะฮะ เดี๋ยวเขาจะ build มาที่โฟลเดอร์ build ตรงนี้นะครับ จะมีโฟลเดอร์ web ปรากฏขึ้นมานะครับ ตอนนี้ยัง build ไม่เสร็จนะครับ เวลา build จะมีการ build ด้วยตัว sound นะ null safety ด้วยนะครับ Flutter เวอร์ชัน2 จะมีฟีเจอร์ของ null safety นะ ซึ่งเป็นอานิสงส์ของภาษา Dart นะฮะ ภาษา Dart เวอร์ชันใหม่จะจัดการเรื่องของการเกิดค่า null ในตัวแปรได้แล้วนะครับ เห็นว่าตอนนี้นะฮะ เราจะได้ตัวโฟลเดอร์เว็บมาแล้วครับ เราพร้อมที่จะลองรันตัวนี้ดูแล้วนะครับ โดยการทดสอบรันโฟลเดอร์เว็บดูบนเว็บนะฮะ ไม่ได้รันในโหมดที่เป็นตัว dev แล้วนะฮะ จะเป็นตัวที่ release จริงๆ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะรันด้วยคำสั่ง flutter นะครับ run release นะครับ แล้วก็รันบน Google Chrome ก็ผมจะใช้ตัว device เป็น Chrome นะฮะขีด d แล้วก็ chrome นะฮะ โอเค เดี๋ยวเขาจะเปิด Google Chrome ขึ้นมานะฮะพร้อมกับรันตัวแอป Flutter ที่เป็นโหมดที่ผม build เสร็จแล้วนะครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับอาจจะ launching นานหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกัน เดี๋ยวผมรอแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า build เสร็จแล้วนะครับบน localhost นะฮะ เห็นไหมตอนนี้ผมสามารถที่จะ reload ดูได้นะครับ แล้วก็ สามารถ counter ได้ตามปกตินะฮะ โอเค build เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ออกจากการ รันตรงนี้โดยการกด Q นะครับ ออกจากการรันตรงนี้ ทีนี้ถ้าเกิดผมจะเอาตัวนี้ขึ้นไปบน production จริงนะครับ โฟลเดอร์ build ตรงนี้ โฟลเดอร์เว็บตรงนี้นะครับ ของที่อยู่ในโฟลเดอร์เว็บตัวนี้ คือ ตัวที่จะเอาขึ้นไปบน production นะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ ทีนี้นะฮะ ผมจะลองเอาตัวนี้ไปใส่ในตัว Apache XAMPP นะฮะ Apache แล้วกันนะบน XAMPP นะครับ ผมมี XAMPP อยู่บนเครื่องนะ ผมจะลองเอาไปรันบนนั้นดูว่า เอ๊ะ รันได้ไหม ผมก็ลองเปิดขึ้นมาดูก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาดูก่อนนะครับ folder web นะอยู่ตรงนี้ แล้วผมลอง copy ตัวนี้ไปนะครับ ผม copy ตัวนี้ไป คัดลอก source code ทั้งหมด คัดลอกไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ในโฟลเดอร์เว็บนะครับ แล้วผมไปที่ไดรฟ์ C XAMPP htdocs นะครับ จากนั้นผมไปสร้างโฟลเดอร์ว่า flutter 2 web นะครับ เดี๋ยวผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็น flutter 2 demo นะฮะ ซึ่งเป็นเว็บที่อยู่บน XAMPP นะครับ อันนี้ผมวางเรียบร้อยนะครับ ผมลองเปิด XAMPP ขึ้นมาให้ทุกท่านดูนะครับ เปิด XAMPP ขึ้นมา ผม start XAMPP ไปแล้วนะครับ start XAMPP ไปแล้วโทษทีนะครับ เดี๋ยว https ก่อนนะครับและตัวนี้คือผม run XAMPP อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น php ด้วยนะฮะ run XAMPP ทีนี้ผมจะลอง เข้าไปที่โปรเจกต์ Flutter 2 ที่ผมใส่เมื่อกี้นะครับ demo นะฮะ เราจะเห็นว่าเกิดขึ้น เกิดหน้าขาวนะฮะ เกิดหน้า blank นะ ถ้าผมคลิกดูที่ตัวคอนโซลข้างล่างนะครับ เราจะพบว่าตัว error message ที่เกิดขึ้น ที่แท็บ console นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี error ไม่เจอนะครับ ไฟล์ manifest json นะครับ ไม่เจออะไรพวกนี้นะครับ เราจะ config มันโดยการ เปิดนะครับ เปิดหน้า index ขึ้นมาแก้ path มานิดหน่อยนะครับ อันนี้คือ เราจะต้องแก้ไขเองนะครับ เปิดไฟล์ index ขึ้นมานะครับ แล้วผมจะแก้ path ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เป็น path เป็นชื่อโฟลเดอร์นะครับเนื่องจากว่าผมเอาเข้าไปไว้ใน XAMPP ด้วยชื่อโฟลเดอร์ project ไม่ได้อยู่ที่ root นะครับ ปกติถ้าเราใส่ไว้ที่ root path นะครับ ก็จะได้เลย แต่ตอนนี้ผมใส่ไว้ที่โฟลเดอร์ flutter 2 demo นะครับ ผมต้องแก้ตัวนี้เป็น slash flutter 2 demo นะฮะ อย่างนี้ Flutter 2 demo นะครับ แล้วผมเซฟนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ผมปิดไป ทีนี้ผม refresh ดูที่หน้าเว็บอีกทีครับ มาแล้วครับผม อันนี้คืออยู่บนตัว XAMPP นะฮะ อยู่บนตัว XAMPP เรียบร้อย สังเกตว่าไม่มี error อะไรขึ้นที่คอนโซลแล้วครับ ใช้งานได้ปกติครับ นะฮะ นี่คือเรียบร้อยดี เห็นไหมว่าตัวโปรเจกต์ Flutter เราเอาขึ้นตัว Apache นะฮะ ซึ่งรันอยู่บน XAMPP ของผมนะ บน XAMPP ของผมได้ปกติดีนะครับ ต่อไปนะฮะ ไปต่อนะครับ ผมจะลองเอาขึ้นตัว เว็บ Public ข้างนอกเลยครับ คือเว็บไซต์ netlify นะครับ ทุกท่านรู้จักเว็บนี้ไหมฮะ netlify netlify เป็นตัว Cloud Hosting ฟรีนะครับ ให้ทุกคนสามารถที่จะ deploy project web app เราขึ้นไปไว้บนนี้ได้นะ เป็นลักษณะของ static file นะครับ static file เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็น HTML CSS JavaScript ได้เท่านั้น ซึ่งตัวFlutter เนี่ยเวลามัน build เสร็จแล้วมันก็เป็น HTML CSS JavaScript ธรรมดานะครับ เจ้า Netlify เนี่ยเราจะ deploy มันโดยการเอาขึ้น Git ก่อนนะครับ เราจะเอา source code เราฝากขึ้น Git ก่อนนะครับ เพราะนั้นเราจะมี GitHub เพื่อฝาก source code ก่อนนะ ผมจะโค้ดขึ้น GitHub นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการเปิด git ignore ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาโฟลเดอร์ build ขึ้นไปนะครับโฟลเดอร์ build ขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาตัว build ออกนะครับใน git ignore นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ บรรทัด 32 ตรงนี้ บรรทัด 32 ผมลบทิ้งไปซะ แล้วก็ save git ignore นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เอาโฟลเดอร์ build ขึ้นไปแล้วมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าบน netlify เนี่ย netlify ไม่มีความสามารถในการ build ตัว app Flutter ให้เรานะครับ มันจะเข้าไปอ่านโฟลเดอร์เว็บให้เราได้อย่างเดียวนะครับ พูดง่ายคือเราต้องเอา source code ตัวนี้เข้าไปโดยที่เป็น static file ไม่มีการ build ตรงๆ ไม่มีการ build บนนั้นนะครับ build ไม่ได้ netlify ไม่มีความสามารถในการ build Flutter นะครับ โอเคครับ ผมก็จะทำการ git เข้าไปนะครับ เก็บขึ้น git ก่อนนะครับ git init นะครับเดี๋ยวนะ git init พิมพ์ผิดครับ git init git add เดี๋ยว add สักแป๊บหนึ่งครับ อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งมีโฟลเดอร์ build ด้วยมันจะนานหน่อยนะครับโอเคครับ ต่อไปก็ git commit นะครับ โอเค งั้นผมไปที่ตัว GitHub นะ ผมไปสร้างตัว repo เลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อเดียวกันในโปรเจกต์ผมว่าเป็น Flutter 2 demo นะครับ ปึ๊บ ไปเลยเอาละเพราะนั้นผมก็คัดลอกตัวนี้มานะครับ เพื่อที่จะทำการเซตตัว host ของ Git นะครับ ไปที่ GitHub นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ผมทำ demo ให้ดูนะ ผมก็จะไปเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเวลาสอนทำผมก็จะไปช้าๆนะครับ อันนี้ก็แค่จะสาธิตให้ท่านดูว่ามันเอาขึ้นไปบน netlify ยังไงนะครับ ในเว็บไซต์ netlify ยังไง จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าเราเริ่มตั้งแต่สร้างบน local นะฮะ แล้วก็เอาขึ้นไว้บน production ยังไงนะครับ ไฟล์จะใหญ่ทีเดียวนะอันนี้น่าจะ มีโฟลเดอร์ build ปนเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะกลับมานะฮะผมขอ pause นิดหนึ่ง สาเหตุที่มัน ทำการเอาขึ้น GitHub นานไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผม build ทั้ง Android ทั้งเว็บนะฮะอยู่ในนี้นะครับ จริงๆผมก็อาจจะ build แค่เว็บตัวเดียวแล้วก็ลบตัวอื่นทิ้งไปด้วยนะครับ แต่ว่าในเคสนี้ผมไม่ได้เอาออกนะครับ เอาขึ้นไปหมดเลย มันก็เลยดูนานๆนะครับ จริงๆ ถ้าเฉพาะเว็บก็ตัวนิดเดียวนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ โอเค ผมดูที่ตัว Git นะครับ สังเกตว่าโฟลเดอร์ build ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมต้องการแค่ของในโฟลเดอร์เว็บตรงนี้เท่านั้นเองครับ ไฟล์นิดเดียวนะฮะตัวเว็บเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูไฟล์มันว่าใหญ่แค่ไหน นะฮะ ถ้าดูในโฟลเดอร์เว็บเนี่ยก็จะขนาดแค่ 4 เมกนะครับ เว็บแค่ 4 เมกก็สมเหตุสมผลนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมจะไปที่เว็บ Netlify นะครับ ตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ชื่อว่า Flutter 2 Demo แล้วนะครับ ผมเข้า Netlify นะครับ จากนั้นล็อกอินนะครับ ผมสมัครตัว Netlify ไว้แล้วนะครับ Netlify สมัครฟรีนะครับ ใครที่ยังไม่มี Account กด Register แล้วก็เชื่อมกับ GitHub ได้เลยนะครับ ตอนนี้ที่ Netlify นี่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ผมจะไปที่แท็บ Site ของเขานะครับแท็บ Site จากนั้นผมจะ ดึงโปรเจกต์หรือทำการผูกโปรเจกต์มาจาก Git นะครับ เวลาผมอัปเดต source code ขึ้น Git นะครับ มันก็จะ deploy อัตโนมัตินะครับ หรือว่าเราจะอาจจะมา deploy เองก็ได้นะครับ แล้วแต่นะนี่ผมจะดึงจากตัว Git มาเลยนะครับ new site from Git นะปุ่มนี้ จากนั้นผมเลือก GitHub นะครับ มี GitHub GitLab Bitbucket ให้เลือกใช้ ผมจะใช้ตัว GitHub นะฮะ เพราะผมมี account GitHub แล้วก็อัพโค้ดไว้เมื่อสักครู่นะฮะ โอเคครับ ผมต้อง search หานะ เนื่องจากว่า GitHub ผมมีโปรเจกต์จำนวนมากนะครับ ผมก็จะ search หาตัว Flutter 2 Demo นะครับ เจอแล้วครับผม อันนี้เจอแล้วกดเข้าไปนะฮะ จากนั้นนะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตอนที่จะขึ้น Netlify นะครับ มันจะมีการบอกว่ามันจะดึงมาจากตัว branch main นะครับ จากนั้นตัว base directory ตรงนี้เว้นว่างไว้ไม่ต้องใส่นะครับ build command ก็ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าตัว Netlify ไม่มีความสามารถในการ build Flutter บนนี้นะครับ เราจะใส่แค่ตัว public directory อย่างเดียวนะครับ ที่ public directory ตัวนี้นะครับ ก็ให้เลือกโฟลเดอร์ build นะฮะ แล้วก็โฟลเดอร์ web ตรงนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายคือต้องเอา path ตัวนี้มาใส่นะครับ build แล้วก็ web นะฮะ path นี้ที่อยู่ในตัว Git ของเราที่เราอัพตัว source code ขึ้นมานะครับ โอเค ผมแปะลงไปนะ ก็จะเป็น build นะฮะ slash web แล้วก็ใส่ slash ต่อท้ายด้วยนะครับ จากนั้นกด deploy เลยฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งจนกว่า process ตรงนี้จะขึ้นเป็น finish นะครับ หรือ success นะครับ เห็นไหมจะขึ้นหมุนๆอยู่แสดงว่ามันกำลัง deploy อยู่นะครับถ้าขึ้น publish แบบนี้คือ deploy เสร็จแล้วนะฮะ deploy เสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะต้องรอสักประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เพื่อให้มันทำการ config อะไรต่างๆนะครับ หรืออาจจะสักประมาณ 30 วินาทีนะฮะ ครึ่งนาทีนะ จนกว่ามันจะผ่านนะฮะ อาจจะรอนิดนึง ค่อยเข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ ถ้าหน้าเว็บขึ้นโล้นๆแล้วถึงจะเข้าได้นะครับ ตอนนี้ผมรอมันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค นี่คือเสร็จแล้วครับ เห็นไหมหน้าเว็บขึ้นขาวๆนะ เพราะว่าหน้าเว็บ หน้าแรกของเราเป็นหน้าโล้นๆเปล่าๆนะครับ มีแค่เคาน์เตอร์นะครับ ผมลองคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ นี่คือเว็บที่ deploy อยู่บน netlify นะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะดูขึ้นหน้าโล้นๆนะฮะ เราลอง refresh สักทีหนึ่งนะฮะ รอนิดหนึ่งครับ ตัว netlify มันจะช้านิดหน่อยนะครับมาแล้วครับผม ครั้งแรกมันจะบิ้วนานนิดหนึ่งนะครับ เอาละเห็นไหมครับทำงานได้ปกติแล้วครับ ว้าวนะฮะ นี่คือตัวเว็บที่พัฒนาด้วย Flutter ขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราเรียนไปเราสามารถเรียกสร้างฟีเจอร์มากมายก่ายกองที่อยู่บน Flutter นะครับ เราสามารถทำเว็บง่ายๆ แล้วก็ deploy แบบง่ายๆด้วยนะครับผม ทุกอย่างจบภายใน 15 นาทีเองนะที่ผมพูดมานะครับ ไปแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันในคลาสนะครับ สวัสดีครับ